ศาสนาของพระโคดม เป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ใช้ปัญญาในการพิจารณาเห็น รู้เห็นด้วยปัญญา ชาวโลกต้องเข้าใจคำว่าปัญญา พระธรรมคำสอนในพระศาสนาของพระสมณโคดมบรมครู จะไม่มีในหนังสือ พระธรรมคำสอนจะไม่สามารถเขียนใส่หนังสือได้ พระธรรมคำสอนจะมีอยู่ในธรรมชาติ อาศัยพระโคดมเป็นครูเป็นผู้สอน ไม่ได้อาศัยหนังสืออาศัยตำรา ถึงแม้ว่าผู้ใดจะแตกฉานในหนังสือในพระไตรปิฎกมามากขนาดไหน ก็เป็นแค่เรื่องเล่า อ่านมาฟังมาก็เป็นแค่เรื่องเล่า จะถือเอาเรื่องเล่ามาเป็นความจริงไม่ได้ ผิดทางพระธรรมทันที จะไม่สามารถเห็นพระธรรมคำสอนที่เป็นจริงได้ การที่อ่านมาฟังมาศึกษามา ไม่ใช่การรู้เห็นได้ด้วยปัญญา เป็นการรู้เห็นด้วยอายตนะ หูตาจมูกลิ้น การรู้เห็นด้วยปัญญาจะเห็นได้จากพระโคดมบรมครูเป็นผู้สอน จะเอาการรู้เห็นจากหนังสือตีความว่าตัวเองรู้ธรรมเห็นธรรมนั้นไม่ได้ อ่านมาจากหนังสือจากพระไตรปิฎกไม่ใช่รู้ธรรมเห็นธรรม นั่นคือการรู้หนังสือ ไม่ใช่การบรรลุพระธรรมคำสอน ไม่ใช่รู้ความจริง พระธรรมความจริงเกิดจากธรรมชาติ เห็นได้จากพระโคดมเท่านั้น ผู้เห็นพระโคดมบรมครูเท่านั้น ที่จะเห็นพระธรรมคำสอน ผู้รู้เห็นจากหนังสือจากตำราจากพระไตรปิฎกจะรู้เห็นได้แค่เรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่าสืบสืบต่อกันมา มีไว้สำหรับปริยัติศึกษาเล่าเรียน ชาวโลกนักปฏิบัติยังเข้าใจผิด คิดว่าศึกษาในพระไตรปิฎกแล้วจะเห็นพระธรรมความจริง บรรลุธรรมได้นั้นเป็นไปไม่ได้ เป็นคนละเรื่อง ในหนังสือในพระไตรปิฎกเป็นแค่เรื่องเล่า เป็นคำอุปมา ตราบใดที่หาพระโคดมไม่เจอ หาองค์ประกอบหลักของศาสนาไม่เจอ คุณลักษณะของพระศาสนาตั้งอยู่อย่างไร ถ้าไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งเหล่านี้ ไม่มีทางที่จะเห็นพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้เลยแม้แต่นิดเดียว พระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งธรรมไว้ในหนังสือ หรือโซเชียลต่างๆ ที่ชาวโลกเข้าใจ หนังสือหรือโซเชียลต่างๆ เป็นโลกิยญาณ เป็นเวทีสำหรับชาวโลก เป็นญาณของชาวโลก เป็นความเจริญของมนุษย์สร้างขึ้น พระพุทธเจ้าตั้งธรรมลงในกาย พระธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีสอนในหนังสือหรือในโซเชียลต่างๆ พระธรรมทั้งหลายทั้งปวงหาได้เห็นได้ในมหานิกาย มหานิกายจึงเป็นหัวใจของพระไตรปิฎก ค้นหาพิสูจน์ดูได้ พระโคดมจะเป็นผู้สอนเอง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็อยู่ในมหานิกาย ตราบใดนักปฏิบัติแสดงเหตุของพระโคดมบรมครูไม่ได้ ไม่มีทางรู้เห็นพระธรรมคำสอนที่เป็นจริงได้เลย จะเห็นได้แค่เรื่องเล่าที่พระพุทธเจ้าอุปมาไว้ในพระไตรปิฎกเท่านั้น ทางสวรรค์เชื่อว่า ไม่มีพระอรหันต์เกิดขึ้นเลยในบ้านเมืองเรา ถ้ามีจริงต้องมีองค์ใดองค์หนึ่ง พูดเรื่องพระโคดม เห็นพระโคดม แสดงเหตุของพระโคดมบรมครูให้ชาวโลกแจ่มแจ้งกระจ่างได้นานแล้ว เพราะว่าการที่นักปฏิบัติหรือสาวกของพระพุทธองค์ทุกองค์ จะต้องผ่านพระโคดมเห็นพระโคดมบรมครูทุกๆองค์ พระองค์ตั้งพระโคดมเป็นครูของโลก รู้เห็นใดๆก็เห็นจากครู ไม่เกี่ยวกันเลยกับพระไตรปิฎกหรือหนังสือต่างๆ ในหนังสือในพระไตรปิฎกเป็นเรื่องเล่า กายสังขารของพระโคดมต่างหากคือพระไตรปิฎกฉบับจริง จะค้นหาความจริงก็ต้องค้นหาในกายสังขาร หรือว่าจะเรียนเอาจากหนังสือจากซีดีจากโซเชียล ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของมนุษย์สร้างขึ้น พระธรรมคำสอนคือความจริง เป็นปัจจัตตัง รู้เห็นได้เฉพาะตน ไม่สามารถเอามาเขียน เอามาพูดสอนแก่กันได้ พูดออกจากปากก็จะเป็นเรื่องเล่าทันที อาการความรู้สึก หนาวร้อน นั่นคือพระธรรมความจริง คือคำสอนจากธรรมชาติ ปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้ง ปัญญาเท่านั้นที่จะยังเห็นความจริงได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระธรรมคือคำสอนจากธรรมชาติ พระองค์จึงแปลและอุปมามาสอนชาวโลกอีกที ทุกคนต้องหยั่งเข้าไปเห็นเอง ไม่เหมือนอ่านหนังสือ อ่านด้วยกันได้ พระธรรมเราต้องหยั่งเข้าไปเห็นเอง ทางสวรรค์เชื่อว่ายังไม่มีพระสงฆ์องค์ใด หยั่งเห็นพระธรรมได้แม้แต่องค์เดียว ส่วนมากนักบวชทั้งหลายจะเรียนมาศึกษามาจากหนังสือจากตำรา จากพระไตรปิฎก อุปโลกตัวเองว่ารู้ธรรม เป็นผู้บรรลุธรรม ความจริงเขาไม่ได้รู้ธรรม เขารู้หนังสือต่างหาก เขาบรรลุธรรมกระดาษ เอ สี่ พระธรรมคือความจริง คือคำสอนจากธรรมชาติ ใช้ปัญญาหยั่งรู้ เห็นในกายของพระโคดม เห็นได้ด้วยปัญญา ในหนังสือ ในตำรา ในโซเชียล ไม่ใช่ธรรมชาติ เป็นโลกิยญาณ เป็นญาณของชาวบ้าน เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น รู้เห็นด้วยหูด้วยตา ไม่ใช่ปัญญา เพราะฉะนั้น นักบวชผู้รู้พระธรรมความจริงท่าน ท่านจะไม่มาเล่นกับสิ่งเหล่านี้ เพราะมันขัดหลักธรรม ย้อนแย้งกับหนทางพระสัมมา ถ้านักบวชหยุดแสดงธรรมในสื่อเหล่านี้ ศาสนาของพระโคดมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สวรรค์เล่ามา สาธุ